โอบามาบอกว่า อย่ากังวลถึงถึงอะไรฮะวิธีแก้ปัญหาครับอย่ากังวลถึงวิธีแก้ปัญหา เพราะจะมีให้เราจะมีให้ ไม่กังวลแล้วมีอะไรให้ได้ลองมาดูฮะ ลำดับขั้นการแก้ปัญหาของเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ เวลาแก้ปัญหานี่เรามีขั้นเตรียมนะครับ ขั้นเตรียมในถ้าเกิดคนเป็นวิศวกรเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ พี ดี ซี เอ นะฮะการทดลองทางวิทยาศาสตร์มีขั้นเตรียมขั้นทดลองขั้นพิสูจน์สรุปผลคล้ายๆกันแต่นี่เป็นเชิงพฤติกรรมครับขั้นเตรียมถ้าเกิดเป็นคน มีอะไรเป็นขั้นของการรวบรวมประสบการณ์ถูกไหมครับ อ่าแต่แก้ปัญหาที่หน้างาน เราจะรวบรวมประสบการณ์ผิดลองถูก และตั้งสมมติฐานเพื่อแก้ปัญหาเป็นขั้นเตรียมนะ พอหลังจากขั้นเตรียมเกิดอะไรขึ้นอันสืบเนื่องจากการครุ่นคิดแต่ยังคิดไม่ออกมันยังครุ่นคิดอยู่มันยังคิดไม่ออกครับมันคิดไม่ออก ครุ่นคิดขัดข้องใจพอผ่านขั้นนี้ไปแล้วจะเข้าสู่อะไรครับต่อไปนี้ ผ่านจากขั้นครุ่นคิด ขัดข้องใจก็ จะเข้าสู่ขั้นเกิดความคิดอ่ามันครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วมันต้องเกิดความคิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นระยะ ดูทางเลือก ดูทางเลือก ดูทางเลือกเอ๊ะจากเป้าหมายที่จะแก้แล้วให้ได้เป้าตามนี้ แก้ให้เร็วแก้ให้ของเสียน้อยเป้าคืออะไรกันแน่ดูทางเลือกนะ หรือให้ช้าแต่ของเสียน้อย หรือให้เร็วอะไรฮะแต่ของเสียไม่เยอะนะเออหรือหรืออะไรเราจะดูทางเลือกครับ สุดท้ายต้องตัดสินใจครับ บางครั้งอาจจะไม่สมบูรณ์ทุกทิศทางต้องตัดสินใจครับ พอตัดสินใจว่าจะใช้วิธีการไหนแล้วก็ต้องทำให้มันเป็นผลใช่ไหมครับทำให้มันแต่จะได้ผลแค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันในขั้นที่หกนะครับ สุดท้ายพอทำให้เป็นผลแล้วค่อยมาดูประเมินที่ว่าไอ้ขั้นเป็นผลเนี่ยเป็นผลสำเร็จไหมถ้าสำเร็จเราก็จะยึดเป็นแนวทางทำต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่สำเร็จเองฮะก็จะเข้าสู่ขั้นระบุปัญหาใหม่เออทำให้มันแคบลงหรือทำให้กว้างขึ้น หรืออาจจะตัดปัญหาบางอย่างออกไป สำรวจปัญหาใหม่ ตั้งเป้าหมายใหม่ครับเอเคยทำเร็วแต่ของเสียอะไรนะน้อยๆมันไม่ได้ลองทำเร็วของเสียเยอะๆสิเอ๊ะทำเร็วของเสียมันเยอะเกินไปก็ทำช้าลงมันเกะกะมันเกะกะ
ไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็นมันคือ
หรือเป็นอุปสรรคในการทำงานของเราก็คือเป็นอุปสรรคมีอะไรเป็นอุปสรรคบ้างวิธีการไหนเป็นอุปสรรคอุปกรณ์ไหนเป็นอุปสรรคแต่คนเป็นอุปสรรคอย่าอย่าเพิ่งตอบขนาดนั้น <laughs> เอาแค่เครื่องมือระบบ machine หรืออะไรต่างๆอะไรต่างๆนะ หรือแม้กระทั่งขจัดวิธีการทำงานที่ไม่จำเป็นเช่น การก้มเพื่อหยิบลูกชิ้นนะครับ และเนื้อมาลวกสำหรับการทำก๋วยเตี๋ยวนะ แม่ค้าควรขจัดการต้มออกไป เออก็จะทำให้เร็วขึ้นนะครับการจากการต้มได้อืมอืมแล้วเหลือแค่นี้ เออจะเร็วขึ้นจะเร็วขึ้นถ้าเกิดทำขายอาจจะได้ผล
จับมันมารวมกันเลย
จากตัวอย่าง ร้านขายแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ครับแม่ค้าต้องหยิบเส้นก๋วยเตี๋ยวและถั่วงอก คนคละกันทำให้เสียเวลาในการหยิบเอ๊ะแต่เราจะแก้ปัญหายังไงดีครับ หยิบถั่วงอกทีหยิบเส้นที เออ ดังนั้นแม่ค้าควรนำเส้นก๋วยเตี๋ยวและถั่วงอกมารวมกันไว้เคยเห็นบางร้านไหมครับขายเยอะๆเอาเส้นกับผักรวมกันเลยแล้วหยิบทีเดียวเออน่าสนใจไหม
ไม่ว่าส่งผลกระทบต่อลูกค้าอาจทำให้ลูกค้าท้อใจผลิตไม่สามารถผลิตต่อได้
น่าสนใจ ไม่สามารถ ได้ แล้วบอกความรู้สึกที่เกิดขึ้นครับวันนี้จะจะด่ามารอบสองอ่ะด่าตรงนี้แหละ
คุณรู้หรือไม่ว่าหากลูกค้าไม่พึงพอใจอาจยกเลิกออเดอร์ จะส่งผลกระทบต่อยอดขายรวมถึงโบนัสคุณด้วย
เออแล้วก็ได้เป็นด้วยเอานิดนึงนะ เสนอทางออกแล้วถาม มองมองว่าตรงตรงนี้ครับเวลาเราเราทำตามรูปแบบรูปแบบของห้าขั้นตอนเราพยายามจะหาวิธีการพูดให้สั้นและชัดเจนที่สุดใช่ไหมครับสั้นชัดเจนที่สุดอย่างเช่นการพูดส่วนดีเนี่ยขอให้เป็นเรื่องที่อยู่ในหัวข้อนี้พูดส่วนดีจริงๆครับถ้าเกิดเราเอาอย่างอื่นเข้ามาปะปนเนื้อหาเยอะเนี่ยคนเขาก็จะงงว่าตกลงกำลังจะพูดเรื่องอะไรในส่วนนี้นะครับขั้นแรกคุณจะบอกไปเลยว่า
เสนอทางออก
คุณจุดๆๆเนี่ยเขาอะไรฮะมีความสำเร็จในการทำงานที่มีต่อผล ต่อหน่วยงานหรือว่าต่อต่อ ต่อละ อะไรแผนกของเขายังไงบ้างนะครับทำยังไงบ้างอย่างเช่นอะไรฮะ เอ๊ะเห็นบอกไปคุณจุดๆๆเนี่ยเคยส่งงานตามกำหนดเลยนะและงานมีประสิทธิภาพมากก็บอกไปสั้นๆก็ได้ครับบอกผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยขอให้บอกเฉพาะเรื่องเลยว่าเอ๊ะแต่ช่วงนี้นี่เกิดปัญหาอะไรถึงที่เคยส่งงานได้ตรงกำหนดใช่ไหมส่งไม่ตรงกำหนดเลยเป็นส่วนใหญ่กี่ครั้งก็ว่าไปให้พูดไปเลยครับความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็คือว่า อะไรฮะ คนที่เป็นคนรับงานต่อหรือเราเนี่ย รู้สึกยังไงรู้สึกว่าโอ้ยเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับเขาเลยเนื่องจากว่าเราต้องรับภาระต่อก็พูดเลยนะแล้วก็เป็นไงฮะ เสนอทางออกและถามไม่ควรยาวนะครับไม่ควรยาวควรจะระบุเลยว่า งานงานงานส่งไม่ตรงกำหนดเนี่ยถ้าเกิดเป็นระดับเดียวกันเราก็ออกว่าอย่างเงี้ยไอ้แผนกเราเนี่ยขอช่วยอะไรได้ไหมเพื่อให้การรับมอบงานต่อแก้ปัญหาแก้ได้แล้วอย่าลืมตรวจผลลัพธ์นะครับตรวจผลลัพธ์ของการแก้ปัญหาเราผลลัพธ์
อย่าลืมครับวิธีแก้
win-win ไหมครับไม่ใช่เรา win อยู่คนเดียวนะเอาแก้เสร็จเอาแผนกจะได้แล้วกูรอดแล้วเว้ยแต่คนอื่นปัญหาเต็มเลย คงคงไม่ดีแน่นอนทุกคนต้องอะไรได้รับผลดีเหมือนเหมือนกันนะทุกคนต้องชนะด้วยกันครับไม่ใช่ win หนึ่งคนหรือสองคนนะ win-win นี่หมายถึงชนะด้วยกันทุกๆคนครับทุกคน พูดส่วนดีก่อนอย่าลืมนะครับทำตามลำดับ ระบุพฤติกรรมครับ บอกผลกระทบ พูดความรู้สึกที่เกิดขึ้นครับสุดท้ายอย่าลืมนะเสนอทางออกและถาม Coaching problem A B C D และ E ปัญหาครับให้ชัดเจนปัญหาต้องชั่งได้ตวงวัดได้ถูกไหมครับปัญหาต้องรู้ว่าปัญหาควรจะเหลือแค่กี่นาที